ถึงเวลาช่วงแอบเข้าบ้านนั่นเองวันนี้นะคะเจก็เพิ่งแบบนึกได้เอ๊ะเราจะมีรายการอะไรดีนะคะก็เราจะเป็นรายการที่แอบเข้าบ้านเพื่อนนั่นเองใครที่เปิดปาร์ตี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยเราจะแอบเข้าบ้าน คลิปละ2คนนั่นเองนะแล้วเดี๋ยวลองดูว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยเจจะให้อะไรนะคะ มาเราไปดูไปชมบ้านกันดีกว่านะ นี่เจก็แอบเข้ามาบ้านนี้เนาะก็เป็น ของ ผู้เล่นต่างชาตินะคะเข้ามาดูกันว่าเป็นยังไงคือแบบว่าหน้าโปรไฟล์น่าสนใจมากๆนะ เข้ามาแล้วจ้า อุ๊ย แก เจนึกถึงอะไรนะ หนังเรื่องดาบพิฆาตอสูร ที่แบบอยู่ในแบบมิติห้องอะไรเงี้ยเฮ้ยแกดูดิ เฮ้ย เท่ว่ะเท่มากแกดูดิดูดิ ใครที่แบบอยากเข้ามาชมนะคะก็เข้าไปชมได้ที่บ้านของผู้เล่นท่านนี้เลยนะคะ ซึ่งบ้านสวยมากๆนะต้องลองเข้าไปดูนะ สุดยอดนะคะแบบ แกคิดดูจัดแบบองค์ประกอบได้แบบสุดๆนะคะ และเจก็ได้ทำการส่งของขวัญนะคะสำหรับเพื่อนที่เจแอบเข้าบ้านนั่นเองนะ ก็เป็นชุดเนาะ ก็เดี๋ยว ส่งไปนะ นี่แล้วก็ บอกว่าบ้านคุณสวยมากนะคะ ต่อ อ๋อเห็นไหม ปะต่อไปเราไปแอบเข้าบ้านผู้เล่นคนที่2กันดีกว่าไหนเจขอเลือกก่อน มันแบบมีอันที่แบบว่า น่าสนใจเอ๊ะ จะไปบ้านใครดีนะ ไหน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 ดูซิจะไปบ้านใครดี อันนี้สะดุดตาจ้าเราเข้าไปกันดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นบ้านลอยฟ้านะ ไหนลองเข้าไปดูดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะคะ เข้ามาแล้วโอ้โหแก บ้านดูหรูหรามากๆนะ สุดยอด เธอดูสิ รถแบบ อือหือ ดูเป็นไฮโซเนาะ เออ อันนี้ก็เป็นบ้านของเพื่อนต่างชาติอีกหนึ่งท่านนะคะ ก็ใครที่แบบอยากเข้ามาดูของจริงก็ลอง search หา ดูนะ เออ บางทีเขาอาจจะแบบเปิดแบบ ปาร์ตี้บ้านให้เข้ามาชมนะคะ อันนี้เจก็แบบแอบสุ่มเข้ามาเนอะ เออ สวยมาก นะคะ มาเดี๋ยวเจจะพาไปเดินดู ต่างๆนะ แกดูดิ มุมในบ้านสวยมากๆ มี2ชั้นนะคะ อันนี้เจก็ขึ้นมาชั้น2เนาะ หุยเขาทำได้ยังไง เขาทำได้เจก็ ทำไม่ได้นะคะ แต่ว่าสวยมาก นะแกดูดิ ซึ่งแบบเป็นบ้านลอยฟ้าเนอะแล้วแบบว่าดูหรูหรา เนี่ย แกดูดิ โอ้ และผู้เล่นคน นี้นะคะ เจก็ได้ส่งของขวัญให้อีก1ชิ้นนะคะ เพื่อเป็นการชมว่าบ้านสวยมากๆนะ เออ บ้านสวยมากๆนะคะ เออ เดี๋ยวขอ พิมพ์บอกเขาก่อนเนอะว่าบ้านเขาสวยมากๆนะคะ นี่ก็เป็นผู้เล่นคนที่2ที่เจแอบเข้ามาในบ้านนะคะอ่ะและคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่แบบแอบเข้าบ้านเนอะเป็นรายการใหม่เนาะก็ใน รอบต่อไปเนี่ยใน EP ต่อไปเจจะไปแอบบ้านเข้า ไม่ใช่ดิเจจะไปแอบเข้าบ้านใครก็รอชมดูนะคะ วันนี้เจขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า